สวัสดีครับผมเกษตรกรดี้ครับซึ่งวันนี้ครับผมอยู่ที่ในโรงเพาะชำครับซึ่งวันนี้ครับผมเจอปัญหาในเรื่องของดินครับที่จะใช้ในการปลูกและในส่วนของปุ๋ยครับซึ่งเอาจริงครับตอนนี้ต้นไม้ผมส่วนใหญ่จะเป็นต้นไม้ที่มันชอบเป็นลักษณะคือดินที่เป็นดินอินทรีย์ครับหรือปุ๋ยอินทรีย์ครับซึ่งณตอนนี้มันไม่มีครับแล้วเวลาไปซื้อดินที่ผสมแล้วไม่ได้เรื่องครับปลูกต้นไม้ก็ไม่โตครับและข้อสำคัญว่าเวลาเราซื้อมาอย่างดินก้ามปู มีแต่ใบก้ามปูครับแถมเป็นใบก้ามปูที่ไม่ผุไม่ก่อนยังไม่เหี่ยวก็มีครับแล้วสำคัญว่ามีเชื้อราติดอยู่ครับ แล้วอย่างดินขี้เถ้าแกบหรือดินอะไรก็ตามส่วนใหญ่ก็จะมีอย่างดินขี้เถ้าแกบก็จะมีแต่ขี้เถ้าแกบเดียวครับ ซึ่งวันนี้ครับผมก็เลยจะทำดินเองครับเพราะเนื่องจากว่าส่วนใหญ่ต้นไม้ผมจะเกิดการทำดินเองครับซื้อมาบ้างบางส่วนแต่คือซื้อมาเอาจริงอ่ะ มันก็ไม่คุ้มครับแล้วปริมาณก็ไม่พอครับผมก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะวันนี้ผมก็เลยจะพาเพื่อนๆไปร่วมหาในส่วนของวัตถุดิบในการทำดินและทำปุ๋ยนะครับซึ่งของเหล่านี้ครับมาอยู่ตามข้างทางครับที่หลายๆคนรู้อยู่แล้วฮะว่าเจ้าเนี่ยมันมีประโยชน์แต่ไม่ได้เอามาทำประโยชน์ครับซึ่งหลายๆคนเลือกที่จะเผาทิ้งหรือกวาดทิ้งครับแต่สำหรับผมมันคือของที่มีประโยชน์และของมีค่าครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนไปแต่ก่อนที่ผมจะพาเพื่อนไปดูวัตถุดิบยังไงฝากกด subscribe กันครับ เมื่อกด subscribe ครับเราไปกันครับเดี๋ยวไปดูวัตถุดิบวันนี้ครับที่ผมจะพาไปซึ่งโรงงานใหญ่โตมากครับอยู่ตามข้างทางไปดูครับว่าโรงงานที่ผมพูดถึงโรงงานอะไรครับไปครับ นี่นะครับข้างหน้านะครับก็เป็นโรงงานผลิตปุ๋ยครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะมีเยอะหรือเปล่าครับเดี๋ยวต้องคอยดูครับ ก็พอมีครับ แต่เดี๋ยวไงผมจะไปตรงจุดหน้าดีกว่าครับเพราะมีอยู่หลายต้นครับ นี่นะครับเดี๋ยวก็คงจะกวาดจุดด้านหน้านะครับเพราะค่อนข้างเยอะดีครับ ตอนนี้นะครับผมก็ถึงนะครับกับโรงงานปุ๋ยหมักนะครับซึ่งตอนนี้ครับโรงงานค่อนข้างเป็นโรงงานใหญ่ครับ ปุ๋ยก็เลยค่อนข้างเยอะครับซึ่งปุ๋ยสำหรับผมครับก็คือนี่ฮะเป็นใบก้ามปูที่ร่วงครับหลายๆคนเขาจะกวาดทิ้งครับโดยการทำลายนะครับแต่สำหรับผมการทำลายคือการเอาไปหมักผสมดินเป็นปุ๋ยครับซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าต้นนี้มันเป็นต้นไม้ที่ใหญ่ครับเห็นไหมครับ มันก็จะมีด้วยกันอยู่สามต้นหรือพูดง่ายๆสามโรงงานครับ ซึ่งผมก็น่าจะได้ค่อนข้างเต็มกระบะแน่นอนครับวันนี้ก็เดี๋ยวยังไงก็จะทำการกวาดนะครับนี่ฮะ ซึ่ง ข้อดีของการกวาดในส่วนของใบก้ามปูริมถนนครับก็คือใบก้ามปูมันจะถูกการย่อยสลายโดยการที่ล้อรถเหยียบนะครับ อันนี้คือถนนลูกรังครับมันก็เลยเหยียบไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ครับแต่ถ้าเกิดเป็นถนนปูนหรือยางมะตอยนะครับมันจะละเอียดกว่านี้ครับซึ่งเวลาเราจะไปหมักมันก็เกิดการย่อยสลายได้เร็วครับ อ่านี่ฮะก็มีค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวยังไงผมจะทำการกวาดแล้วก็ขนใส่ท้ายรถกระบะไปครับ นี่นะครับตอนนี้อยู่ในพื้นที่ของถนนหมู่บ้านครับซึ่งก็จะมี ใบก้ามปูนะครับที่อยู่บริเวณของชายถนนครับเห็นไหม มันก็ จะถูกกวาดไปไว้ตรงชายครับ ซึ่งอันนี้ก็จะมีการทับถมอยู่ค่อนข้างนานมันก็เกิดการกรอบนะฮะเห็นไหมฮะ นะฮะก็เดี๋ยวผมก็เลยจะถือโอกาสในการ ช่วย กวาดทำความสะอาดพื้นที่ของถนนให้ด้วยเลยครับเพราะนี่อย่างเห็นไหมฮะมันก็จะรกขวางถนนอยู่ครับ เดี๋ยวก็จะกวาดให้ครับ ก็ถือว่าเป็นการได้ประโยชน์ทั้งตัวผมแล้วก็ในส่วนของ ชาวบ้านด้วยครับก็คืออย่างน้อย พื้นที่ถนนก็สะอาดขึ้น แล้วใบกัมปูพวกนี้ผมก็จะนำไปทำประโยชน์ได้ด้วยครับ ตอนนี้นะครับได้ใบมาด้วยกันสามแบบนะครับ อันนี้เป็นใบแบบลักษณะคือเป็นใบแห้งนะฮะที่ยังไม่ผุหรือยังไม่กรอบนะครับ ก็อันนี้จะต้องทำการหมักในส่วนของกองดินตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ ส่วนอันนี้ครับก็จะเป็นในส่วนของ อ่าใบที่ มันมีการผุนะครับแล้วก็ผสมดินครับ อันนี้ยังไม่กรอบเท่าไหร่นะครับ กับอีกในส่วนหนึ่งก็คือ ซึ่งก็เป็นคล้ายๆเมื่อกี้ครับแต่กรอบ จนละเอียดแล้วครับ อันนี้สามารถไปผสมกับในส่วนของดิน แล้วก็ทำการปลูกได้เลยครับ สำหรับใบที่ยังไม่กรอบนะครับผมก็ต้องทำการหมักไว้ที่กองนี้กันครับซึ่งอันนี้นะครับเป็นกองดินที่ผมเอามาทิ้งไว้ก่อนนะครับและตอนนี้ดินมันกลายเป็นดินเหนียวที่มาอยู่มาสองปีครับก็เลยเอาในส่วนของใบกัมปูมาผสมแล้วจะหมักตรงนี้นะครับแล้วก็จะเอาผ้าคลุมทีครับโดยเดี๋ยวจะต้องใช้ในส่วนของน้ำหมักครับที่ได้ทำไว้มาราดอีกทีครับ หลังจากได้ใบกระปูมานะครับก็สู่ขั้นตอนที่สำคัญครับคือการหมักให้ใบกระปูมันย่อยสลายครับซึ่งผมจะใช้ในส่วนของน้ำหมักจุลินทรีย์ครับซึ่งที่ผมจะใช้ฮะในการย่อยสลายในส่วนของใบกระปูกับดินครับผมใช้เป็นอันนี้ฮะน้ำหมักจากสับปะรดครับก็คือจากแกนจากต้นจากรากทุกอย่างครับของสับปะรดเราใช้หมักครับอันนี้ผมหมักไว้สามปีครับเพราะเนื่องจากว่าที่ผ่านมาครับผมก็ใช้ในการย่อยสลายในส่วนของตอซังข้าวนะครับซึ่งก็หลังจากที่ทำนาเสร็จผมก็จะใช้ตัวนี้ครับในการย่อยสลายนะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมก็เลยจะใช้ในการย่อยสลายในส่วนของใบกัมปูครับโดยขั้นตอนไม่ยุ่งยากครับเทไปแล้วก็ผสมกับน้ำครับแล้วก็ราดครับ นี่นะครับ ส่วนใบกำปูสองเข่งนี้ครับเราสามารถนำไปผสมกับในส่วนของดินปลูกได้ครับเพราะเนื่องจากว่ามันเป็นใบกำปูที่มันเกิดการผุกร่อนและย่อยสลายเรียบร้อยนะครับนี่ฮะ อันนี้ไปผสมใช้ได้นะครับก็สำหรับเพื่อนๆครับใครที่เปิดมาดูคลิปนี้แล้ว เห็นว่ามันมีประโยชน์ทดลองทำตามได้ครับเพราะอย่างน้อยเราก็เป็นคนหนึ่งครับที่ช่วยพัฒนาชุมชนให้สะอาดและริมถนนให้สะอาดได้ครับโดยการที่นำใบกัมปูพวกนี้เอามาใช้สอยเป็นประโยชน์ครับเหมือนอย่างที่ผมทำในคลิปนี้ครับก็คือได้ทั้งใบกัมปูได้ทั้งไปช่วยทำความสะอาดให้กลุ่มชุมชนครับก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วอยากดูคลิปอื่นของทางช่องสตูดิโอเพียงไงฝากครับกดติดตามที่ช่องสตูดิโอเพียงครับ จากนั้นครับมันจะขึ้นมาเป็นลูกกระดิ่งอยู่ขวามือไปกดที่ลูกกระดิ่งครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนครับเมื่อเรากดลูกกระดิ่งมันจะขึ้นบาร์มาขวามือครับที่เขียนว่าทั้งหมดข้างบนครับที่เป็นลูกกระดิ่งเล็กๆฮะให้ไปกดคำว่าทั้งหมดเพราะทุกคลิปนะครับที่ผมอัพเข้ามาในช่องครับมันจะแจ้งเตือนเพื่อนๆครับก็สำหรับใครที่ดูคอนเทนต์ที่ผมนำเสนอแล้วอยากให้กำลังใจผมก็กดไลค์ครับ แล้วกดแชร์บอกต่อครับสำหรับวันนี้ครับผมเกษตรกรดีขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ